สวัสดีครับ พบกับช่อง MY MIX Channel ช่องที่จะมาให้ความรู้เทคนิควิธีการ mix ในแบบที่คุณเองก็ทำได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ clean up track นะครับ ก่อนที่เราจะนำไป mix ทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดชัดเจนนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่กับโปรแกรม Studio One นะครับ แล้วก็ track ที่ผมมีเนี่ยมีทั้งหมดจำนวน สามสิบ track นะครับผม ซึ่งผมได้ทำการ balance track ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ทุกท่านนะครับ มาฟังเสียงนะครับ track ก่อนที่จะมีการ clean up ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลองฟังดูครับ
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะให้ฟังนะครับ หลังจาก clean up track เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับ
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
ครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ เพลงของเรานะครับ ดูมีความชัดเจนนะครับ สะอาด แล้วก็ไม่ขุ่นมัวนะครับ เครื่องดนตรีก็จะฟังดูเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ซึ่งวิธีการที่ผมจะพูดถึงนะครับ การ clean up track นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ผมจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า อี คิว นะครับ ในการ clean up track นะครับ แล้วเครื่องมือในการวิเคราะห์หรือ analyze นะครับ ผมก็จะใช้เป็น Pad Analyzer นะครับของ Wave นะครับ ตัวนี้ ในการทำงานนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ ผมก็จะสาธิตนะครับ เป็น track สัก track หนึ่งนะครับ ในการ clean up นะครับ ใช้เครื่องมือ อี คิว นะครับ ในการ low cut เสียง low นะครับ เสียงขุ่นมัวที่เราไม่ต้องการนี้ออกไปนะฮะ ครับ แล้วก็มาดูเสียงร้องกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ clean up เป็นยังไงนะฮะ ลองฟังกันดูนะครับ
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
ครับ ดูจากมิเตอร์แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเสียงร้องนะครับ จะมีเสียงพรึบพรับพรึบพรับนะครับ อยู่ในย่านความถี่ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ ความดังจะอยู่ที่ประมาณลบสี่สิบ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นเสียงที่มันเป็นเป็นโลที่เราไม่ต้องการนะครับ เนื้อเสียงจริงของเสียงร้องเนี่ย ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อเสียงร้องจริงๆนะครับ เราก็จะใช้ อี คิว เนี่ยในการ low cut เสียงพรึบพรับนะครับ ตรงนี้เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ออกไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมือ อี คิว มานะฮะ ในที่นี้ผมใช้ อี คิว ของโปรแกรม Studio One มาเลยนะครับ ก็ในส่วนของการ low cut เนี่ย ผมก็จะใช้ low cut ในส่วนของค่า octave ที่มันสูงหน่อยนะฮะ แล้วก็จะเริ่ม low cut ลงไปเรื่อยๆนะครับ ให้เนื้อเสียงจริงๆเนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นต้นไปนะครับ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวลอง low cut ดูฮะ
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar. So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
ผมได้ประมาณนี้ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เฮิร์ตซ์นะฮะ ก็รู้สึกว่ากำลังดีนะครับ เสียงพรึบพรับพรึบพรับเนี่ยก็ถูกตัดออกไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับ ก่อนทำหลังทำนะว่าเป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากก่อนทำครับ
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
นะครับ จะสังเกตว่ามีเสียงมวลเสียงโลตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ เข้ามา เดี๋ยวเราลอง low cut นะฮะ ฟังดูนะครับว่าเป็นยังไง
So when you're on your own, south of the water, we built this up with bricks and mortar.
นะฮะ จะสังเกตว่าเสียงระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงไปเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ เราทำการ low cut เรียบร้อยแล้ว เสียงก็จะดูสะอาดขึ้นนะครับ ก็ตามที่เราได้ทำไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของเสียงร้องนะฮะ ส่วนต่อมานะครับ ผมจะสาธิตอีกเสียงหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเสียงของเสียง เสียงเบสแล้วกันเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเบสดูนะครับ ก่อนทำ low cut นะฮะ เป็นอย่างไรนะฮะ จะสังเกตว่าเสียงเบสเนี่ยจะมีเนื้อเสียงอยู่ที่ราวๆประมาณ สามสิบเอ็ด เฮิรตซ์ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เป็นต้นไปนะฮะ จะเป็นเนื้อเสียงเบสนะครับ ส่วนระหว่าง ประมาณ สิบหก เฮิรตซ์ลงไปนี่ ก็จะไม่ใช่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบ เป็นเสียง low sub bass นะครับ เสียงต่ำ เสียงกระแทกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การ low cut เสียงตัวนี้ลงไปนะฮะ โดยใช้เครื่องมือเดิมนะครับ ก็คือ อี คิว นะฮะ ผมก็จะเปิด อี คิว มานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะลอง low cut ดูนะครับ ตั้งแต่ low cut ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ และ แปดสิบ เฮิรตซ์ ดูนะว่า จะให้โทนเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจาก ยี่สิบ เฮิรตซ์ก่อนนะฮะ low cut ครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ แปดสิบ เฮิรตซ์ครับ ครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ ถ้าเรายิ่ง low cut ลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เนื้อเสียงเบสนะครับ ที่เราได้นะครับ ระหว่างก่อน low cut เนี่ยมันจะถูกลดลงไปด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับ เราก็ต้อง low cut นะครับ ไม่ลึกมากนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ low cut ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ แค่นี้พอนะฮะ ครับ ก็จะฟังเบสก็จะฟังดูกระชับมากขึ้นนะครับ โดยไม่สูญเสียเนื้อเสียงเบสไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาวิธีการ แบบนี้นะครับไปใช้กับทุก track ของเราในเพลงเรานะฮะ ก็จะทำให้ track ทั้งหมดของเราเนี่ยดูสะอาดนะครับ ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ low cut ทุก track เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเปิดก่อน low cut แล้วก็หลังทำการ low cut ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไร ก่อน low cut นะฮะ ตรงนี้เนาะ
You make this feel like home. So when you're on your own,
หลัง low cut แล้วนะครับ
south of the water, we built this up with Bricks and mortar.
ครับ ก็จะสังเกตว่า mix ของเราเนี่ยดูสะอาดชัดเจน แล้วก็ไม่ขุ่นมัวด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมมีคลิปดีๆนะครับ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆใหม่นะครับ ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ